โอ้ยเมาเมาเว้ยวันนี้ก็เมาพรุ่งนี้ก็เมาเมื่อไรพ่อจะกลับมาเนี่ยอยากจะขอตังค์แล้วก็เอาไปซื้อเหล้าสักหน่อยโอ้ยแสบท้องกินเหล้าก่อนกินข้าวเนี่ย
เบื่อพี่ชายตัวดีชอบดื่มแต่เหล้านี่เป็นการกระทำที่ไม่น่ารักและก็ไม่สมควรทำตามนะคะทุกคนแน่ไอพี่ชายไปส่งฉันที่โรงเรียนเดี๋ยวนี้
เอาเฮ้ยมีพ่อก็ไปส่งเองดิ
พ่อเดียวกันนะเฟ้ย
ก็แล้วไงล่ะฉันไม่อยากไปส่งน้องสาวอย่างแกนี่
และนี่แหละคือครอบครัวของฉันครอบครัวของฉันนะมีพี่ชายหนึ่งคนแล้วก็ฉันเป็นน้องสาวพวกเราอ่ะเป็นครอบครัวที่จนมากมีแค่พ่อที่ทำงานทุกๆตี 5พ่อจะรีบออกไปทำงานฉันเกลียดมากเลยที่ต้องรอพ่อ
อุ้ยตายแล้วฉันลืมทำกับข้าวให้ลูกสาวกินไปโรงเรียนนะอ๋อแบบนี้ก็รีบกลับบ้านไปเถอะครับลุงค่อยมาทำแล้วกันนะผมไม่หักเงินเดือนหรอกโอ้ขอบคุณมากเลยนะพ่อหนุ่มฉันน่ะมีลูกชายก็ขี้เกียจมีลูกสาวก็ยังตัวเล็กแม่ของแกก็จากไปก่อนนะขอบคุณมากเลยนะฉันขอตัวกลับก่อนไม่รู้ว่าฉันจะไปทันส่งลูกหรือเปล่าเนี่ยพ่อกลับมาแล้วโอ้ยปวดหลังจังเลยเนี่ยเอ้าไอ้ลูกชายแกไม่ได้ทำงานน่ะทำไมแกไม่ไปส่งน้องหน่อยล่ะอะไรพ่อไปส่งเองดิลูกใครลูกมันผมไม่มีลูกนี่นะผมขอกินเหล้าก่อนเอ๊ะนี่ฉันหาเงินแทบตายแกมากินแบบนี้งั้นเหรอโอ้ยก็มันเป็นเพราะใครนั่นแหละเป็นเพราะพ่อนั่นแหละที่บังคับผมให้กินแบบนี้นะเอามา20
นี่คือเรื่องราวของครอบครัวที่ไม่มีความสุขเลยแม้แต่นิดเดียวโดยเฉพาะคุณพ่อซึ่งเขานั้นมีลูกชายที่ไม่ได้เรื่องเลยและมีลูกสาวที่เอาแต่ใจมันไหลจังเลยอ่ะนี่ทำไมแกไม่กินข้าวงั้นหรอแกเป็นอะไรอ่ะเห็นทำหน้ามุ้ยแบบนี้มาตลอดเลยแกโกรธพ่อแกมาอีกแล้วงั้นเหรอ ไม่ต้องพูดเลยนะฉันน่ะโมโหพ่อสุดๆไปเลยตื่นเช้ามาไม่เคยเห็นพ่อทำกับข้าวแล้วก็ข้าวกล่องให้มีแต่ออกไปทำงานก่อนทุกครั้งฉันละคิดถึงแม่วันนี้ฉันขอกลับช้าก่อนแล้วกันนะไม่อยากเห็นหน้าพ่อน่ะในทุกๆวันดูเหมือนว่าพ่อของเขานั้นรอลูกสาวกลับมา
ลูกสาวของฉันทำไมไม่กลับบ้านนี่มันเย็นแล้วนะ
อุ๊ยแกได้ยินลูกบ้านนั้นหรือเปล่าทำไมวะแกลูกชายของเขานะไม่ยอมไปทำงานลูกสาวก็ขี้เอาแต่ใจ
โอ้ยเมื่อไหร่เขาจะเลิกนินทาให้ฉันนะ
และแน่นอนว่าชาวบ้านก็ต่างนินทาเขาต่างๆนานาว่าให้ลูกสาวนั้นเป็นคนที่ขี้เอาแต่ใจพ่อนั้นก็ได้ตามไปที่โรงเรียน
มีคนมาโรงเรียนได้ไงเนี่ยเขาจะปิดโรงเรียนแล้ววันนี้นะ
คุณพ่อครับคุณพ่อเป็นพ่อของใครงั้นเหรอเอ๊ะ
โอ้พ่อมาหายูรี่นะคือว่ายูรี่ยังไม่กลับถึงบ้านเลยหลายวันวันนี้ไม่เคยเห็นหน้าลูกเลยนะแล้วพ่อหนุ่มเห็นหรือเปล่าล่ะเอ้ยหนาวหนาวหนาว
โอ้ถ้าเป็นยูริพ่อมาพอดีเลยนะในรายชื่อนี้นะยูริไม่ชอบเข้าเรียนแล้วก็เอาแต่ใจด้วย
อ๋อ
ดูท่าทางจะเป็นเด็กมีปัญหาด้วยนะพ่อไงซะก็ต้องให้ออกโรงเรียนแล้วนะ
เอ๊ะขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับคุณพ่อยังไงคุณพ่อก็ช่วยตามยูริมาโรงเรียนด้วยนะครับผมขอตัวละแล้วก็โรงเรียนปิดแล้วด้วยนะพ่อ
ลูกสาวของฉันทำไมทำตัวแบบนี้ทำไมกันนะ
คุณพ่อนั้นเอาแต่โทษตัวเองที่ไม่สามารถเลี้ยงดูลูกให้เป็นคนดีได้ไม่ว่าจะเป็นพี่คนโตและก็ลูกคนเล็กและแล้ว
ลูกสาวของพ่อกลับมาตอนไหนเนี่ย
นี่แน่สนุกจังเลย <laughs> อะไรมีปัญหาอะไรเอกฮะหนูอยากจะเล่นเกมหรือว่าหนูอยากจะกลับดึกแค่ไหนก็ตามไม่ต้องมายุ่งพ่อมีหน้าที่ทำอะไรทำไมไม่ทำข้าวกล่องแล้วก็ไปส่งหนูที่โรงเรียนหนูเกลียดพ่อ
ในทุกๆวันฉันมักจะได้ยินคำนี้ตลอดเลยลูกสาวเกลียดพ่องั้นเหรอลูกสาวของฉันไปมีเงินซื้อตุ๊กตาหมีตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยส่วนลูกชายของฉันเมาเหล้าอีกแล้วนี่จินนี่ถ้าง่วงก็ไปนอนที่อื่นเถอะลูกไปพ่อมีตังค์อีกหรือเปล่าอ่ะผมอยากไปกินเหล้ากับเพื่อนมีเท่าไหร่ก็มาให้เถอะหน้าอย่ามากักไว้เอามาพ่อพ่อไม่มีแล้วนะพ่อไปทำงานที่ไร่ก็เหนื่อยแล้วเนี่ยอะไรวะน่าเบื่อชะมัดเลยอ่ะออกไปกินเหล้ากับเพื่อนดีกว่าฮะนี่ขโมยตังค์ฉันอีกแล้วเหรอเงินเก็บตลอดชีวิตของฉันลูกชายคนนั้นทำไมฉันถึงมีลูกแบบนี้เนี่ย
ในทุกๆวันคุณพ่อนั้นต้องตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อที่จะออกไปสวนเพื่อทำงานหาเงิน
โอ้ยเอาลุงหวัดดี
จนบางครั้งคุณพ่อก็ลืมไปว่าตอนเช้าลูกสาวคนเล็กจะต้องห่อข้าวไปโรงเรียนให้
เอ๊ะเหมือนฉันลืมอะไรไปเลยอ่ะ
โอ้ยพ่อหิวข้าวจังเลยวันนี้สัญญาแล้วนะว่าจะห่อข้าวไปให้นะเอ๊ะโอ้ยอีกแล้วไม่ได้กินข้าวเช้าอีกแล้วเหรอโอ้ยน่าโมโหพ่อจะมาเลยทำไมทำแบบนี้เนี่ยจะไม่ให้ฉันเกลียดพ่อได้ยังไงคนอื่นที่ไปโรงเรียนก็มีข้าวกล่องหมดนะ
โอ้ยวุ่นวายแล้วแต่เช้าเนี่ยเน่ๆน้องสาวมีเงินมา20
จะไม่มีได้ไงล่ะฉันไม่ได้ทำงานนี่นะอย่ามายุ่งกับฉัน
โอ้ยใกล้เสร็จแล้วลืมไปเลยแฮะอะไรลุงตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยฉันลืมไปเลยว่าลูกสาวของฉันน่ะไปโรงเรียน7 โมงคือฉันขอตัวไปทำข้าวกล่องให้ลูกก่อนนะ รีบไปเถอะลุงนะเดี๋ยวฉันทำสวนต่อแล้วกันไปโอ้ยอะไรบ้านนี้เนี่ยยุ่งกันชะมัดเลยนะแล้วลุงคนนี้เนี่ยทำงานก็ไม่เต็มเวลาแบบนี้ฉันจะให้ค่าจ้างเท่าไหร่ดีเนี่ยไม่ได้เรื่องโอ้ยมาไม่ทันลูกสาวเลยแฮะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำข้าวกล่องให้แล้วกันนะแล้วก็เอาไปส่งที่โรงเรียนจะว่าไปเดี๋ยวลูกก็เรียนจบแล้วแหละอดทนไว้อดทนไว้คิดถึงภรรยาจังเลยเนี่ย
ดูเหมือนว่าคุณพ่อนั้นรักลูกสาวมากๆจนทำให้พี่ชายนั้นเข้าใจผิด
เอ้ยหิวข้าวหิวข้าวพ่อครับทำไมทำให้แต่น้องเหรอเนี่ยหอมอะไรอ่ะผมน่ะก็หิวข้าวเหมือนกันนะเอ๊ะถ้าไม่ให้เงินผมก็เอาข้าวกล่องนั้นมาผมจะกินนี่แกน่ะโตแล้วแกก็หากินเองเถอะพ่อน่ะจะเอาไปให้น้องที่โรงเรียนนะขอละโอ้ยแบบนี้มันรักลูกไม่เท่ากันนี่วะนี่ผมจะฆ่าพ่อทิ้งเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่
ลูกชายนั้นโมโหมากๆจึงทำการฆ่าพ่อตัวเองโดยไม่ได้ตั้งใจและแล้วเขาก็ขโมยข้าวจากข้าวกล่องนั้นมาทานกินอย่างหน้าตาเฉย
โอ้ยพ่อนี่นะมีของดีก็ไม่บอกรีบกินดีกว่าจะได้กินเหล้าต่อง่ำๆอร่อยจังเลย
และหลังจากนั้นเมื่อเขากินข้าวอิ่มเขาก็เริ่มรู้สึกตัว
เอ๊ะฉันรู้สึกว่าทำอะไรลงไปก่อนหน้านี้นะหิวข้าวจนตาลายนะ เอ๊ะคิดออกแล้วพ่อ พ่อที่นอนอยู่ตรงนั้นเฮ้ยฉันไม่ได้ทำนะเฮ้ยทำยังไงดีทำยังไงดี
เมื่อลูกชายได้สติว่าตัวเองนั้นเป็นคนฆ่าพ่อ เขากลัวตำรวจมาก จึงรีบนำศพของคุณพ่อนั้นยัดใส่กระเป๋าแล้วก็ฝังไว้หน้าบ้าน
เฮ้ยฉันไม่ได้ทำนะฉันไม่ได้ทำ
แน่นอนว่าวิญญาณของคุณพ่อนั้นยังมีห่วง ลูกสาวนั้นต้องการข้าวกล่องไม่ใช่หรอ
สาวฉันยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยฉันจะต้องรีบเอาข้าวกล่องนั้นไปให้ลูกสาวที่โรงเรียน
นี่เพื่อนของยูริน่ะ คุณแม่เอาข้าวกล่องมาให้ ว่าไปนะวันนี้ที่โรงอาหารไม่เปิดครัวนะจ๊ะ
แม่เอาข้าวกล่องมาให้แล้วเหรอ เย้ดีใจจังเลยอะนี่ยูริฉันน่ะได้ข้าวกล่องแล้วนะดูสิคุณแม่ห่อมาให้ว่าแต่คุณพ่อของเธอจะห่อมาให้หรือเปล่าอะฝันไปเถอะฉันอยากจะอิจฉาเธอจังเลยนะพ่อของฉันไม่เคยสนใจฉันแม้แต่นิดเดียวเลยจริงเหรอวันนี้ฉันอาจจะขอเธอกินข้าวแล้วกันนะฉันเกลียดพ่อฉันมากเลยอะ ฉันไม่อยากจะให้เธอกินด้วยเลยอะนะ
ใครมาเคาะประตูอีกอาจจะเป็นผู้ปกครองของยูริก็ได้ใครคะ
ผมเองครับพ่อของยูริคุณห้ามเปิดนะ
ดูเหมือนว่าวิญญาณของคุณพ่อนั้นจะนำข้าวกล่องมาให้ลูกสาวแต่ว่าเขาไม่สามารถเข้าไปในห้องได้จึงทำการเคาะประตูจากด้านนอกคุณครูคิดว่าพ่อของยูริมาอันนะแต่ว่าไม่ให้เปิดมารับข้าวกล่องแล้วลูกแปลกจังเลยนะนำข้าวกล่องมาให้แบบนี้เลยเหรอ
นึกว่าจะไม่ได้กินแล้วชิฉันไม่ขอเธอกินก็ได้คุณพ่อคะคุณพ่อขอบคุณนะแม่ทำไมเอามาช้าจังเลยล่ะเอ๊ะมีแค่ข้าวกล่องแล้วคุณพ่อหายไปไหนเนี่ยเฮ้ยน่าหงุดหงิดชะมัดเลยอะแต่ก็ขอบคุณนะที่เอาข้าวกล่องมาให้แหละไม่น่ากินเลยรีบกลับเข้าไปกินในห้องดีกว่า
และนี่แหละคือห่วงของผู้เป็นพ่อคนที่รักเธอมากที่สุดแต่กว่าที่เธอจะมองเห็นความดีของพ่อคุณพ่อของเธอก็คงไม่อยู่เสียแล้ว
และเมื่อเธอกลับมาที่บ้านเธอก็ต้องแปลกใจ <laughs> เมื่อกี้เหม็นกลิ่นอะไรเนี่ยพ่อไม่อยู่บ้านงั้นเหรอแล้วเจ้าพี่บ้านี่เป็นอะไรอีกอะฮะ
เฮ้ยพี่
พ่อหายไปไหนเนี่ยพี่
ไม่ฉันไม่รู้ฉันไม่ได้ทำไม่รู้
อยากกับคนเสียสติไปแล้วแน่ช่างเถอะยังไงซะฉันก็ไม่ได้สนใจคุณพ่ออยู่แล้วแน่นะจะไปไหนก็ช่างแต่เวลาไปโรงเรียนแล้วก็ต้องมีข้าวกล่องให้ฉันแค่นั้นพอโอ้ยพรุ่งนี้ก็ต้องไปโรงเรียนอีกแล้วรีบนอนดีกว่าโอ้ยขี้เกียจซักเสื้อผ้าอีกแล้วอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะต้องตื่นขึ้นมาซักดีกว่าฉันขอนอนแล้วกันนะ
และดูเหมือนคืนนี้ยูรินั้นจะเผลอนอนหลับไปจนถึง6 โมงเช้าซึ่งแน่นอนว่าผ้าของเธอนั้นกำลังมีใครบางคนซักให้
โอ้ยเอ๊ะเฮ้ยฉันลืมซักผ้าไปเลยอะเฮ้ยตายแล้วทำยังไงดีอะแล้วจะมีเสื้อผ้าไปโรงเรียนไหมเอ๊ะใครตักเสื้อผ้าให้ฉันเนี่ยพ่องั้นเหรอเฮ้ย โชคดีนะเนี่ยที่พ่อซักให้ ขอบคุณนะพ่อ ปกติพ่อไม่เคยซักเสื้อผ้าให้ฉันเลยนี่นะ
ยูริเริ่มรู้สึกแปลกใจ ปกติพ่อไม่เคยทำกับข้าวตอนเช้าให้ทัน แต่กระนั้นเธอก็ยังคงไปโรงเรียนแล้วก็ได้กินข้าวเช้า
เหม็นกลิ่นอะไรเนี่ย
และทุกๆตอนเที่ยงก็มักจะมีข้าวกล่องของคุณพ่อยูรินั้นมาส่งให้เสมอ ในวันหนึ่งก็เกิดเรื่องขึ้นกับยูริ เมื่อเพื่อนของเธอนั้นมาทวงตุ๊กตา
ตุ๊กตาจะหายไปไหนเธอเอาไปใช่ไหมยูริเป็นคนแบบนี้งั้นเหรอตุ๊กตาหมีตัวนี้น่ะฉันซื้อมาเองนะฉันไม่ได้ไปขโมยใครนะฉันยังไม่ว่าอะไรเลยฉันจะบอกคุณแม่ฉันมาจับเธอนะ
ใจเย็นๆก่อนลูกเกิดอะไรขึ้นเนี่ยค่อยๆคุยกันนะ ตุ๊กตาหายงั้นหรอ แล้วตุ๊กตานี้มันมีตัวเดียวหรือยังไงล่ะงั้นก็ให้ผู้ปกครองมาคุยกันเองแล้วกันนะ
ได้เลยค่ะหนูจะให้แม่ของหนูไปบ้านยูริเจอกันไม่ได้การแล้วฉันต้องกลับบ้านไปบอกคุณพ่อฉันน่ะไม่ได้ขโมยสักหน่อยเอ๊ะพ่ออยู่ที่ไหนเนี่ยหลายวันมานี้ยังไม่เห็นพ่อหนูเลยอะนี่คุณคะคุณเห็นพ่อหนูมาทำงานที่ไร่หรือเปล่าหนูไม่เห็นมาหลายวันละ
โอ้เขาไม่ได้มาตั้งอาทิตย์หนึ่งแล้วนะเนี่ยหนูฉันก็นึกว่าเขาไม่สบายนะแปลกจังเลยนะปกติจะไม่มาเนี่ยก็ต้องลาฉันแล้วเนี่ย
เอ๊ะแปลกจังเลยพ่อหายไปไหนอะงั้นหนูขอตัวกลับบ้านไปดูพ่อก่อนแล้วกันนะเผื่อเห็นพ่อ
ยูรินั้นกลับมาบ้านอีกทีก็มองหาพ่อก็ไม่เจอและแล้วเธอนั้นก็ได้แอบดูที่ห้องครัวและได้พบของบางอย่างกำลังลอยเข้าไปในกระทะราวกับว่ามันมีคนกำลังทำอาหารอยู่ซึ่งจะเป็นใครไม่ได้นั้นถ้าไม่ใช่พ่อของเธอคนที่ติดอยู่ในห่วงความรักลูก
เฮ้ยไม่หนูตาฝาดแน่ๆเลยอะพี่อยู่ที่ไหนเองนะเมื่อกี้หนูเห็นเหมือนพ่อเลยแต่ว่าพ่อน่ากลัวมากพี่ตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะพ่ออยู่ไหน
เอ๊ะแกรู้แล้วเหรอ
รู้อะไรอะ
เปล่าฉันไม่ได้ทำนะฉันไปก่อนนะบ๊ายบายเฮ้ยฉันไม่ได้ทำไหนคนไหนมันเอาตุ๊กตาลูกฉันไปฮะออกมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะอย่าอยู่ลิ
ตุ๊กตาแกไม่มีตังค์ซื้อหรอกนะมันนี่เลยนะอย่าอยู่ลิเรียกพ่อแกออกมา
โอ้ยขี้ขโมยชะมัดเลยอะเด็กคนนี้น่ะเฮ้ยผีไม่อยู่แล้วนะไปก่อนนะยูริ
เฮ้ยพี่ชายก็บ้าพ่อก็หายไปไหนไม่รู้อะไรตุ๊กตาฉันคืนมาไม่พ่อของฉันซื้อให้ตั้งหาก
นี่หนูพ่อหนูอยู่ไหนฮะเอ๊ะทำไมดินรู้สึกเปียกๆอีแย่ๆยังไงไม่รู้อะตรงนี้ก็กลิ่นตุๆด้วยเดี๋ยวนะกลิ่นนี้ฉันเคยสัมผัสมาก่อนนี่นาพอดีว่าฉันน่ะเคยทำงานเกี่ยวกับศพเธอมีที่ตักดินหรือเปล่าฉันขอยืมแป๊บนึงหน่อยสิ
เอ๊ะเอาไปทำอะไรอีกอะต้องถามพ่อสิหนูไม่รู้เหมือนกัน
นั่นไงไปหยิบมาให้ฉันหน่อยพอดีว่าตรงนี้น่ะมันแฉะๆยังไงไม่รู้
คุณแม่สงสัยอะไรงั้นเหรอมีอะไรใต้ดินงั้นเหรอคะ
เดี๋ยวก็รู้นะแม่ขอขุดดูหน่อยทำไมมันใหญ่ๆแล้วก็กลิ่นตุๆยังไงไม่รู้อะลูกโอ้ยไม่มาหลายวันผมก็เป็นห่วงแล้วก็เอาสตรอเบอรี่มาฝากเอ้าขุดอะไรอยู่งั้นเหรอกลิ่นอะไรเนี่ยเฮ้ยคุณคะฉันสงสัยว่าใต้ดินมีอะไรปิดบังไว้อยู่นะคะเป็นกระเป๋าด้วยนะหรอกแล้วครับงั้นผมขอขุดด้วยหน่อยแล้วกันนะแปลกจังเลยอะ
เอ๊ะ พวกเขาสงสัยอะไรกันเนี่ย แล้วพ่อเนี่ยหายไปไหน พี่ชายก็น่าสงสัยอีกอะ
และไม่นานพวกเขาก็ได้รู้ความจริงว่าคนที่อยู่ใต้ดินน่ะคือพ่อของยูริซึ่งดูเหมือนว่าเขาเสียชีวิตไปได้หลายอาทิตย์แล้วแน่นอนตำรวจก็สงสัยว่าพี่ชายของเขานั่นแหละเป็นคนฆ่าพ่อตัวเอง
เฮ้ยผมไม่ได้ทำ
โอ้ยหลักฐานเต็มตานะแกเนี่ย คนร้ายชัดๆเลยจับลูกชายฆาตกรรมพ่อของตัวเองนะครับไอ้คนชั่วเอ้ยไปติดคุกซะ
สุดท้ายคุณพ่อของเธอก็ทิ้งให้ยูรินั้นอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย
พ่อไปก่อนนะลูกนะดูแลตัวเองด้วยล่ะ
นี่ฉันต้องเป็นเด็กกำพร้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ หนูไม่น่าพูดไม่ดีกับพ่อเลยอะหนูไม่อยากเป็นขี้ขโมยแล้วพ่อจ๋ากลับคืนมาได้ไหม
โอ้โหกว่าจะรู้ว่าคุณพ่อเนี่ยแสนดีแค่ไหนก็สายเกินไปแล้วนะคะสำหรับน้องยูริว่าไปพี่ไอขออนุญาตทำละครย้อนหลังให้กับวันพ่อนะคะรักคุณพ่อให้มากๆแล้วก็พูดจาดีๆวันพ่อปีนี้ขอให้ทุกคนอย่าลืมกอดคุณพ่อแล้วก็บอกรักด้วยนะคะ
Candy Pinky.